สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวซีรีส์เรื่อง Khemjira ต้องรอด นำแสดงโดยน้ำปิงนภัสกรที่มารับบทเขมจิรา ประกบคู่กับเก่งหฤษฎ์ที่มารับบทพ่อครูพรัน บอกเล่าเรื่องราวของเขมจิราที่เกิดมาพร้อมคำสาปของตระกูลว่าจะต้องตายก่อนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี จึงต้องไปให้พ่อครูพรันช่วย เป็นเรื่องราวของเขมจิราที่ตระกูลฝั่งแม่ของเขาโดนคำสาป ถ้าเป็นเด็กผู้ชายจะตายโหงก่อนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงจะต้องพรากจากคนที่รัก ซึ่งตอนนี้เขมจิราอายุ ยี่สิบ ปีแล้วคำสาปจึงเริ่มที่จะรุนแรงขึ้น เขมจิราโดนรำพึงผีสาวตามรังควานเพราะความผิดในอดีต โชคดีเขามีเจตเพื่อนสนิทที่คอยมาช่วยดูแลเขาซึ่งเจตนั้นก็พอจะมีอาคมอยู่บ้างจึงพยายามช่วยเขมจิรา พวกเขากำลังจะไปออกค่ายอาสาแต่มีปัญหาบางอย่างจึงไม่ได้ไป สุดท้ายเจตจึงเสนอรุ่นพี่ว่าให้มาที่อุบลบ้านเกิดของเจตเพราะเจตจะให้เขมจิราไปหาพ่อครูพรันเพื่อขอให้พ่อครูพรันช่วยเขมจิรา แต่พ่อครูกลับบอกว่าเขาจะไม่ยุ่งกับกรรมของคนอื่นทั้งที่เขมจิราเป็นคนรักเก่าของเขาชาติที่แล้ว แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังลังเลเพราะความผูกพันในอดีตชาติ สุดท้ายเขมจิราจะรอดไหมก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวโรแมนติก drama ระทึกขวัญที่ดูสนุกลุ้นมันครบรส ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลาสามทุ่มครึ่งทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ